กีฬาสีโรงเรียนมัญจาศึกษาเนาะค่ะเนาะ
ขอต้อนรับท่านผู้อำนวยการวัชรพงษ์แสนคำนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนแวงใหญ่วิทยาคมนะคะตอนนี้ท่านก็ได้มีเกียรติมาร่วมใน กีฬาของโรงเรียนของเรา การศึกษาที่นี้ค่ะ พาเหรดนะคะได้เข้าสู่สนามกลาง นะคะ เรียนนะคะนำโดย โรงเรียนของเรา
ป้าคุณแม่คือทันสมัยค่ะ
<laughs>
ขบวนที่กำลังเดินเข้าสู่สนามใน
สู้ๆ
ช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นผู้ถือป้ายโรงเรียนนะคะที่สวยงามทั้งสองท่านนะคะ เป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ของเรานะคะ คือ ตามด้วยวงโยธวาทิตนะคะนำโดยคทากรโรงเรียนนะคะนายสันติสุขคำนาม
ขบวนเทิดพระเกียรติ
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/2 ค่ะ
กีฬาสีโรงเรียนมัญจาศึกษาเด้อค่ะเด้อ สวยๆทุกนางเลยค่ะ สวยค่ะสวย
มาสิงหาโนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/2ค่ะ
เกิดเหตุถนนต่ำเด้อค่ะเด้อรถ พระบรมฉายาลักษณ์เข้าบ่ได้จ้ะ ถนนมันต่ำเนาะค่ะเนาะ
ตามมาด้วยคณะผู้บริหารนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2นางสาวกวินสรามาศรีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/9นางสาวสิริวิมลมันดาวงศ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/2และนางสาวยุธิดานัทกโม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/8ตามมาด้วยขบวนนักเรียนถือพานดอกไม้ นะคะ
ชมรมมวยไทยด้วยค่ะ
และที่ท่านจะเห็นอยู่นี้นะคะคือขบวนติดเครื่องสูงนะคะซึ่งส่งเกียรติตามด้วยบรรยากาศที่เห็นแต่งกายด้วยชุดท่าทางทะมัดทะแมงนั่นคือ